เอาละครับเข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย ชิง 3-4 ประเภทถ้วยก่อ เหลือนิ่งแล้ว นิ่งแล้วท่านผู้ชม พร้อมที่จะออกมาให้ท่านได้ชมกัน ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับกับการ ถ่ายทอดสดไลฟ์สดของทีมงานแพรสายประสวยวันนี้ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับออก มาแล้วจ้า
แล้วก็ท่านผู้ชมมาดูการชิง 3-4 สายประเภทกอครับท่านผู้ชมเจ้าปู่ลุ่มน้ำเตาอยู่ในร่องน้ำสีแดงแก้วแสนคำอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมออกมาได้เร็วทันใจไวทันตาของขาเธอระเบิดเป็นไฟนั้นคันนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จแล้วตอนนี้เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับนี่คือคู่ชิงครับสุดยอดครับเจ้าพ่อลุ่มน้ำเตาพบกับชนินเพชรนาวาชนินเพชรนาวาตอนนี้ใส่กันมาคู่ชิงสุสีไม่เป็นไรครับต้องถามว่าตอนนี้ใครจะดีใครจะอยู่เบียดหน้าเบียดหลังเบียดซ้ายไปคนแล้วก็เบียดใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ไม่รู้ว่าจะเบียดกันไปถึงไหนแล้วครับยิ่งอากาศร้อนมาเบียดโอ้โหไม่ไหวแล้วร้อนจริงๆพยายามขยับหนีเท่าไหร่ก็ยังเบียดมาทำมาพยายามขยับหนีพยายามขยับหนีก็ยังเบียดมาอีกอุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วร้อนร้อนมากโดดได้ก็เริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาเอาแล้วร่องน้ำเงินเริ่มขยับหนีร่องน้ำเงินเริ่มขยับหนีขยับหนีนี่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 ร่องแดงเบียดจีร่องแดงเบียดจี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 มาสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ตัวไหนครับตัวไหน